อัปเดตอันดับโลกทีมชาติไทยล่าสุด ประจำเดือนธันวาคม โดยนับ 2 นัดในรอบแบ่งกลุ่มอาเซียนคัพรั้งอันดับ 97 เหมือนเดิม ส่วนเวียดนามขยับ 2 อันดับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าได้ประกาศผลการจัดอันดับโลกอย่างเป็นทางการ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ซึ่งทีมชาติไทยยังคงครองอันดับ 97 ของโลก และอยู่อันดับที่ 15 ของทวีปเอเชีย ก่อนหน้านี้ ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับ 97 ของโลกเช่นกัน ก่อนลงแข่งขันในศึกอาเซียนคัพ 2024 ซึ่งผลการแข่งขันที่ถูกนับคะแนนไปแล้ว 2 นัด ได้แก่ ชัยชนะเหนือ ติมอร์ตอเลสเต 10-0 และชนะมาเลเซีย 1-0 ส่งผลให้ทีมชาติไทยมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้น 2.93 คะแนน รวมเป็น 1,231.17 คะแนน ยังคงรั้งอันดับ 97 ของโลกได้อย่างเหนียวแน่น ด้านทีมชาติเวียดนาม ซึ่งลงแข่งขันในศึกเดียวกันและเก็บชัยชนะได้ 2 นัดรวดเช่นเดียวกัน โดยชนะลาว 4-1 และชนะอินโดนีเซีย 1-0 มีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้น 3.68 คะแนน รวมเป็น 1,164.79 คะแนน ขยับขึ้นมา 2 อันดับจากอันดับ 116 เป็นอันดับ 114 ของโลก และยังคงรั้งตำแหน่งเบอร์ 2 ของอาเซียน